ค่ะในเช้าวันใหม่วันนี้ก็ขอบพระคุณพระเจ้านะคะ ที่เราจะ กลับมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันต่อนะคะ ก่อนอื่นให้เรายกเสียงขึ้นอธิษฐานร่วมกันนะคะสำหรับพระวจนะของพระเจ้านะคะ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าในถ้อยคำพระวจนะอันทรงฤทธิ์ของพระองค์เหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายพระเจ้าข้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่เหนือชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายและทรงนำสติปัญญาความเข้าใจ แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะ รู้จักน้ำพระทัยของพระองค์และเชื่อฟังถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเป็นผู้ขับเคลื่อนในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าโดยถ้อยคำต่างๆนั้นข้าพระองค์ทั้งหลายจะดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงและการให้เกียรติแก่พระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ขอมอบช่วงเวลาต่อไปนี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะจะมาศึกษากันต่อนะคะพี่น้องค่ะในพระธรรมสดุดีนะจากล่าสุดเนี่ยเรา ได้ศึกษาในพระธรรมสดุดีในหมวดชุดฮาเลลูยาแม่นก็ค่ะในบทที่111 112แล้วก็113เนาะดังนั้นวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะคะในบทที่114กับ115ในสดุดีบทที่114นี้ก็บ่ได้มีเนื้อหามากนะคะมีอยู่8ข้อด้วยกันนะซึ่งจะอู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้านะที่พระเจ้าได้สถิตอยู่กับคนอิสราเอลในสถานที่ต่างๆ3สถานที่ด้วยกันนะคะในขณะที่พระเจ้าทรงนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์นะคะมาดูด้วยกันนะคะในข้อที่1ถึงข้อที่4นะบอกว่าเมื่ออิสราเอลออกไปจากอียิปต์คือพงศ์พันธุ์ของยาโคบไปจากชนชาติต่างภาษายูดาห์กลายเป็นสถานนมัสการของพระองค์อิสราเอลเป็นอาณาจักรของพระองค์ ทะเลมองแล้วหนีจอแดนหันกลับนะภูเขากระโดดมีอยู่3สถานที่ด้วยกันนะคะที่ได้อู้ถึงในที่นี้ นะสถานที่ที่1นะคะก็คือทะเลมองแล้วหนี มีใครฮู้พ้องคะว่าทะเลมองแล้วหนีคือที่ไหนคะ ลองเดาดูบอกค่ะ อะอย่างคือทะเลมองแล้วหนีค่ะ น่าจะเป็นทะเลไหนคะ ทะเลตายยังมาใจ นะเกือบถูกแล้วค่ะมีคำว่าทะเลละ อะอย่างค่ะทะเลมองแล้วหนี ไม่ใช่ทะเลสาบนะคะ ทะเลอย่างค่ะทะเลแดงนะลงเสือถูกนะคะทะเลแดงคือทะเลมองแล้วหนีเพราะอย่าง เพราะในขณะที่คนอิสราเอลออกจากอียิปต์มันก็ค่ะเขาก็เดินออกมานะมาถึงที่ทะเลแดง นะใช้เวลากี่วันนะคะ3 วันมันก็มาถึงทะเลแดง พอมาถึงทะเลแดงแล้วเขาเลียวหันกลับไปมองเห็นอย่างตามมาค่ะ กองทัพของฟาโรห์เป็นกองทัพใหญ่นะกองทัพใหญ่โตน่ากลัวเลยเขาเหลียวมองไปเห็นกองทัพตามมาเขาก็ต้องหนีเขาก็หนีข้ามทะเลแดงไปดังนั้นการอู้ถึงทะเลมองแล้วหนีก็คือทะเลแดงนั่นแหละนะพระเจ้าก็อยู่กับคนอิสราเอลที่ทะเลแดงนะสถานที่ที่สองนะคะจอร์แดนหันกลับนี่คือที่ไหนจอร์แดนหันกลับ ที่ไหนคะ แม่น้ำจอร์แดนแม่ก็ค่ะในขณะที่โยชูวานำคนอิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปยังเขตของคานาอันนะจะไปยังเมืองเยริโคในที่นั้นเนี่ยเหมือนกับว่าพระเจ้าได้กระทำให้น้ำไหลย้อนกลับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการไหลย้อนกลับนะแต่เป็นการหยุดน้ำเอาไว้ต่างหากแม่นก่อค่ะ พระเจ้าหยุดน้ำ จอร์แดนบ่ฮื้อไหล นะห่างจากจุดที่อิสราเอลจะข้ามแม่น้ำเนี่ยห่างไป2 กิโลเมตรนะเหนือตังบน ที่เมืองอาดัมนะพระเจ้าหยุดน้ำไว้ที่เมืองอาดัมเนี่ยห่างจากจุดที่คนอิสราเอลจะข้ามเนี่ย2 กิโลพอพระเจ้าหยุดน้ำปุ๊บไอ้มวลน้ำที่เหลือเนี่ยมันก็น้อยลง และเมื่อตามองดูเนี่ยมันดูเหมือนว่าน้ำมันไหลย้อนกลับนะแต่จริงๆแล้วบ่ได้เป็นการไหลย้อนกลับแต่ว่าน้ำมันแห้งลงมันน้อยลงนั่นเองและเขาก็เรียกว่าเป็นจอร์แดนหันกลับนะก็คืออู้ถึงตอนที่อิสราเอลข้ามแม่น้ำจอร์แดนนั่นเองนะคะและแฮมตีหนึ่งนะคะนี่มันน่าจะเดาถูกนะคะภูเขากระโดด ภูเขากระโดดที่ไหนคะภูเขากระโดด ภูเขากระโดดเหมือนแกะผู้เลยเนินเขากระโดดเหมือนลูกแกะ มีใครฮู้ก็ค่ะ ลองเดาบอกค่ะ ที่ไหนเอ่ย ภูเขาอย่างดีค่ะโอ้ในพระคัมภีร์ก็มีภูเขาหลายภูเขาเนาะแต่ภูเขาที่สำคัญสำคัญเลยเนี่ยภูเขาอย่างค่ะ ภูเขาซีนาย ภูเขาซีนายนะคะภูเขากระโดดอู้ถึงภูเขาซีนายเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยพระเจ้าทรงประทับอยู่เหนือยอดภูเขาซีนายแม่ก็ค่ะและก็ทุกอย่างมันสั่นไหวไปหมดเลยนะทั้งแผ่นดินสะเทือน เสียงฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าโอ้มันสั่นไหวไปหมดนะเขาก็เรียกว่าเป็นภูเขากระโดดนะคะ ในบทที่114เนี่ยอู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้านะที่อยู่ตัวคนอิสราเอล เป็นการสำแดงของพระเจ้าฮือฮับหูว่าพระเจ้าสถิตอยู่ตัว บอกว่าจะในที่ไหนๆพระเจ้าอยู่ตัวบอกว่าจะเป็นทางตันใดๆก็ตามพระเจ้าอยู่ตัวนะในทะเลแดงนะเป็นเหมือนกับทางตันเลยมันมีทางออกมันมีทางไปแต่พระเจ้าอยู่กับเขาพระเจ้าแหวก นะทางตันนั้นออกเป็นทางที่เขาเดินไปแม้ในแม่น้ำจอร์แดนในช่วงเวลาที่ น้ำหลากนะไหลเชี่ยวไหลกลาดเหมือนปัญหาที่มันโอ้มันนักมันถาโถมมากเลยแต่พระเจ้าก็อยู่ตัว นะอยู่ตัวคนอิสราเอลพระเจ้าก็ช่วยเหลือนะอยู่ว่าในถิ่นทุรกันดารในภูเขาซีนายในพื้นที่ที่มันอ้างว้างในพื้นที่ที่มันโดดเดี่ยวบ่มีใครเลยอยู่ที่ท่านแต่พระเจ้าก็อยู่ตัวกับคนอิสราเอล นะดูเหมือนว่าเฮาโดดเดี่ยวดูเหมือนว่าเฮาบ่มีใคร พระเจ้าอยู่ตวย ในทุกที่นะพระเจ้าอยู่ตวยพระเจ้าสถิตอยู่ตวยจะเป็นทางตันกาจะเป็นปัญหาที่มากมายแค่ไหนกา นะหรือว่าในที่ที่มันโดดเดี่ยว พระเจ้าอยู่ตวยดังนั้นในบทที่114เนี่ยก็เป็นการเขียนให้คนอิสราเอลไว้วางใจ ในพระเจ้า นะคะ เป็นการหนุนใจให้คนอิสราเอลมั่นใจในการทรงสถิตของพระเจ้าว่าพระเจ้าอยู่ตวยทุกหนทุกแห่งนะคะนี่ก็คือในบทที่114ต่อมาในบทที่115ในบทที่115นี้จะเป็นสดุดีที่อู้ถึงรูปเคารพ นะคะมาดูตัวกันในข้อที่8ในข้อที่4และข้อที่8นะคะบอกว่ารูปเคารพของคนเหล่านั้นน่ะเป็นเงินและเป็นทองคำเป็นหัตถกรรมของมนุษย์ รูปเคารพที่เขาสร้างขึ้นมานั้นมีปากแต่พูดบ่ได้มีตาแต่ดูบ่ได้มีหูแต่ฟังบ่ได้ยินมีจมูกแต่ดมบ่ได้มีมือแต่คลำบ่ได้มีเท้าแต่เดินบ่ได้ผู้ที่ทำรูปเคารพเหล่านั้นเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น บรรดาผู้ที่วางใจรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน ในสดุดีตอนนี้อู้ถึงรูปเคารพนะรูปเคารพเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นด้วยมือของมนุษย์เป็นหัตถกรรมของมนุษย์ ถูกสร้างขึ้นด้วยมือของมนุษย์เพื่อที่จะตอบสนองความหวังของมนุษย์ มนุษย์สร้างรูปเคารพขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองความหวังของตัวเองเขาสร้างรูปเคารพเพื่อมีปาก เพราะอย่างถ้ารูปเคารพมันมีปากก็อวยพรมาได้อะแม่เนาะค่ะเขาก็เลยสร้างให้มีปากเหียหน่อยคือปากเนี้ยจะอวยพรแก่เขาบันดาลพรให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตและครอบครัวของเขาเขาสร้างรูปเคารพให้มีตานะถ้ารูปเคารพ ปิดตาเหียบ่มีตาเหียเอ้าแล้วรูปเคารพจะฮู้ได้ไงว่าเขาต้องการอะไรอย่างแม่นก็ค่ะเขาก็เลยสร้างรูปเคารพให้มีตาเพื่อที่จะมองดูความปรารถนาของเขาว่าเขาอยากได้อย่างเขาต้องการอะไรอย่างสิ่งอย่างที่เขา ขาดไปนะรูปเคารพมองเห็นแล้วก็จะบันดาลให้แก่เขา นะคะบางคนก็สร้างรูปเคารพให้มีหูแม่นก็ค่ะ เพื่อที่จะได้ยินเนาะเสียงที่เขาร้องขอเรื่องที่เขา ทูลอ้อนวอนนะก็จะได้ยินเขาสร้างรูปเคารพ นะคือมี มือแม่นก็ค่ะ โอ้ถ้ารูปเคารพมือด้วนมามีมือนี่ มามีความมั่นใจเลยแม่ก็ว่าจะช่วยเขาได้อะเนาะบางทีก็เลยสร้างให้มีมือเพียบเลยเยอะขนาดเลยนะเพื่อที่ว่ามือเนี่ยจะ ช่วยเฮานะชุดเฮาปกป้องเฮารักษาเฮาก็สร้างมือนักขนาดนะ สร้างรูปเคารพเพื่อมีจมูกนั่นก็ค่ะที่จะดมเครื่องบูชาที่เอาไปถวายนะและจะพอใจ นะแล้วก็จะอวยพรแก่เฮาสร้างรูปเคารพเพื่อมีเท้านะเพื่อที่ว่า เฮาหวังว่ารูปเคารพนี้จะไปกับเฮาได้ทุกหนทุกแห่งจะอยู่กับเฮาได้ทุกที่เขาก็สร้างรูป เคารพขึ้นมา เพื่อที่จะตอบสนองความหวังของตัวเอง นะหวังว่าถ้ารูปเคารพมีหูมีตามีมือช่วยเขาได้แน่นอนมาสร้างรูปเคารพขึ้นมาเพื่อที่จะตอบสนองนะความหวัง และประเด็นตี้สำคัญก็คือว่าแล้วรูปเคารพเนี่ยคืออะหยังล่ะ รูปเคารพคืออะหยัง ถ้าเฮาอู้เถิงเรื่องรูปเคารพ สิ่งแรกตี้เฮาคิดเถิงเลยก็คือรูปปั้นแม่นก่อคะ เป๋นรูปปั้น รูปแกะสลัก รูปหล่อต่างๆ ตี้เคลือบด้วยวัตถุตี้มีราคานะ ทองคำ เงิน ทองแดง หยก มรกต อะหยังต่างๆ เฮาคิดว่ารูปเคารพคือสิ่งตี้มันจับต้องได้ ตี้มันเป๋นชิ้นเป๋นอัน ตี้มันพกพาได้ หรือว่าอะหยังตี้มันเป๋นวัตถุอะ เฮาคิดว่ามันเป๋นรูปเคารพแม่นก่อคะ แต่แท้จริงแล้วเนี่ย รูปเคารพบ่ใจ้เป๋นแค่สิ่งตี้เฮาจับต้องได้เท่านั้นนะคะ ในพระธรรมอพยพนะ ในบทตี้ 20 อู้เถิงเรื่องรูปเคารพ อู้เถิงบอกว่ารูปเคารพนั้นก็คือสิ่งใดๆ ก็ต๋ามตี้อยู่ในฟ้าเบื้องบน อยู่ในแผ่นดินเบื้องล่าง หรือจะอยู่ในน้ำใต้แผ่นดินแหมกำ ทุกอย่างเป๋นรูปเคารพได้หมดเลย พระธรรมอพยพบอกว่ารูปเคารพบ่ได้จ๋ำกัดอยู่แค่ในวัตถุเท่านั้น แต่รูปเคารพคือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเฮา ทุกอย่างสามารถเป๋นรูปเคารพได้หมดเลย ในฟ้าเบื้องบน ในโลกเบื้องล่าง หรือในใต้โลก ในใต้แผ่นดิน ใต้น้ำ ทุกอย่างสามารถเอามาเป๋นรูปเคารพได้ทุกอย่างเลย ทุกอย่างรอบตั๋วเฮาเป๋นรูปเคารพได้หมด ก็คือหมายความว่าสิ่งใดๆ ก็ต๋ามตี้เฮาจะหื้อความสำคัญกับมันมากกว่าพระเจ้า สิ่งใดๆ ก็ต๋ามตี้มันดึงดูดความคิดของเฮา ดึงดูดหัวใจ๋ของเฮา ดึงดูดความต้องก๋านของเฮา เฮาปรารถนามัน เฮาคิดถึงมัน เฮาต้องก๋าน เฮาอยากได้มัน สิ่งตี้มันดึงดูดความคิด ดึงดูดหัวใจ๋ของเฮามากกว่าพระเจ้า นั่นก็เป๋นรูปเคารพเหมือนกั๋นนะคะ ดังนั้นรูปเคารพบ่ได้จ๋ำกัดอยู่ในรูปแบบตี้ต้องเป๋นวัตถุ ต้องเป๋นสิ่งตี้จับต้องได้ ต้องเป๋นจี้ ต้องเป๋นห้อย ต้องเป๋นเครื่องบูชาบางอย่าง บ่ใจ้ แต่เป๋นสิ่งตี้เฮาฮักมากกว่าพระเจ้า อาจจะบ่ใจ้เป๋นวัตถุก็ได้ แต่เป๋นสิ่งตี้เฮาฮักมากกว่าพระเจ้า อันนั้นอาจจะเป๋นรูปเคารพในใจ๋ของเฮาก็ได้ แต่ว่ารูปเคารพตี้จับต้องได้เนี่ยนะ เป๋นรูปเคารพตี้เป๋นวัตถุเนี่ย มันเป๋นเพียงแค่ตั๋วแทนตี้เป๋นรูปธรรมของพระตี้มันนั่งอยู่ในใจ๋จริงๆ ต่างหาก รูปเคารพเนี่ยมันเป๋นแค่ตั๋วแทนของพระบางพระนะ ตี้มันนั่งอยู่ในใจ๋ของคนอยู่แล้ว ถ้าในใจ๋ของใผมีพระอะหยังนั่งอยู่ เขาก็จะพยายามหาตั๋วแทนตี้เป๋นสิ่งนั้นน่ะมาเคารพมาบูชา เพราะว่าคนมักจะมองด้วยสายต๋านะคะ ว่าถ้าสิ่งนี้อยู่กับเฮา สิ่งนี้อยู่ใก้เฮา อยู่ตี้ตั๋วเฮา จะจ้วยเฮา ถ้าพระของบางคนเป๋นเรื่องของความร่ำรวย เป๋นเรื่องของ ก๋านงาน เป๋นเรื่องของความเจริญก้าวหน้า เขาก็จะพยายามสรรหาตั๋วแทนของพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขา อาจจะเป๋นรูปเคารพบางอย่าง แม่นก่อคะ เป๋นนางกวัก ต้องกวักมืออย่างอี้เข้ามาถึงจะทำหื้อร้านขายดี อาจจะเป๋นไอ้ไข่ อาจจะเป๋นป๋าตะเพียน เอาแซะเอาไซ แม่นก่อคะ ตี้จะมาห้อยมาประดับ เพราะคิดว่ามันเป๋นตั๋วแทนของพระแห่งความร่ำรวยตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขา บางคนพระในใจ๋อาจจะเป๋นเรื่องเพศนะ เขาก็จะยอมนะ เจ็บตั๋ว แม่นก่อคะ เพื่อตี้จะไปลงยันต์ ไปลงสัก เพื่อตี้จะทำหื้อมีคนฮักคนชอบนะ มีคำพูดตี้หว่านล้อมคนได้นะ คนคล้อยตามต่างๆ รูปเคารพเป๋นเพียงแต่ตั๋วแทนของพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ คนตี้สรรหารูปเคารพ เอามานมัสการ เอามาบูชาเนี่ย มันสะท้อนถึงพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขา เฮาจะดูว่าคนนี้พระอะหยังตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขา ก็ดูสิ่งตี้เขานมัสการอยู่ ดูสิ่งตี้เขาถืออยู่ ดูสิ่งตี้เขาหื้อความสำคัญนะคะ แม้ก๋านตี้เป๋นคริสเตียนเองก็ต๋าม บางทีเฮาบอกว่า เฮาบ่มีปัญหาหรอกเรื่องรูปเคารพนะ คริสเตียนบ่ยุ่งรูปเคารพอยู่แล้วนะ เฮาบ่มีปัญหาเรื่องรูปเคารพ คริสเตียนบ่มีรูปเคารพ และเฮาก็บ่เกยหื้อรูปเคารพเป๋นพระของเฮานะ เป๋นรูปเคารพของเฮา ดูเหมือนว่าเฮาบ่ได้เน้นวัตถุนะ แต่บางทีเฮาก็เน้นแก่นหลักของพระต่างๆ เหล่านั้นในใจ๋ของเฮาอยู่ก็มี แม่นก่อคะ บางคนตี้เป๋นคริสเตียนมาอาจจะบ่มีรูปเคารพแต๊ๆ ก็มี แต่ว่าพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขา ฮู้ก่อว่าเป๋นพระเจ้าหรือพระองค์ไหนตี้นั่งอยู่ในใจ๋ บางคนบอกว่าเป๋นคริสเตียน แต่พระตี้นั่งอยู่ในใจ๋อาจจะบ่ใจ้พระเจ้าก็ได้ อาจจะเป๋นพระแห่งความมั่งคั่งก็ได้ พระแห่งความร่ำรวยก็ได้ พระแห่งความสำเร็จก็ได้ พระแห่งก๋านงานก็ได้นะ บางทีคนตี้นั่งอยู่ในใจ๋อาจจะบ่ใจ้พระเจ้า อาจจะเป๋นเรื่องงานก็ได้ เพราะบางคนก็ทุ่มเททั้งชีวิต เวลา ความสามารถทุกอย่างเทกับงานหมดเลยนะ ใจ๊ความสามารถตี้พระเจ้าหื้อมาก็หื้อกับงานจ๋นพระเจ้าตกลำดับไปนะ พระเจ้าบ่ได้เป๋นตี้นึ่งในใจ๋ของเขา พระเจ้าอยู่ลำดับไหนบ่ฮู้ อันนั้นแหละ สิ่งนั้นแหละคือรูปเคารพ ถ้าแซงหน้าพระเจ้าไป สิ่งเหล่านั้นกลายเป๋นสิ่งตี้เฮาฮักตี้สุด หื้อความสำคัญตี้สุด เป๋นรูปเคารพของเฮา บางทีคนตี้เป๋นคริสเตียนก็อาจจะบ่ฮู้ตั๋วนะว่าเฮาถูกขับเคลื่อนด้วยพระอื่นอยู่ ตี้บ่ใจ้พระเจ้า เพียงแต่ว่าคริสเตียนบ่มีรูปธรรมตี้เป๋นชิ้นเป๋นอันตี้เอามาห้อย ตี้เอามาประดับเท่านั้นเอง แต่บางทีในใจ๋ของเฮาอะ อาจจะมีพระอื่นนั่งอยู่แล้วก็ได้ ในพระธรรมเอเสเคียลนะคะ ในบทที่ 14 ได้บอกว่า คนพวกเนี้ยเขาตั้งรูปเคารพเอาไว้ในใจ๋ของเขา เอเสเคียลอู้ถึงคนอิสราเอลนะคะ อู้ถึงคนตี้มีพระเจ้านะ ตี้พระเจ้าสอนว่าอย่ามีรูปเคารพนะ และเอเสเคียลบอกว่าเขามีรูปเคารพแต่บ่ได้ห้อยเอาไว้อะ แต่เขาตั้งไว้ตี้ไหนคะ ในใจ๋ คนอิสราเอลมีรูปเคารพตั้งไว้ในใจ๋ของเขา นั่นหมายความว่ารูปเคารพมันบ่ใจ้แค่วัตถุ มันบ่ใจ้แค่วัตถุ แต่มันเป๋นบางสิ่งตี้เฮาหื้อความสำคัญมันตี้สุด ฮักมันตี้สุดมากกว่าพระเจ้า และสิ่งตี้สำคัญนะคะ รูปเคารพมันบ่ใจ้สิ่งร้ายเสมอไป รูปเคารพตี้เป๋นสิ่งดีในรูปแบบตี้เป๋นสิ่งดีก็มีตวย และรูปเคารพตี้เป๋นรูปแบบในสิ่งดีๆ เนี่ย อันตรายตี้สุดสำหรับคริสเตียน เพราะว่าเฮาจะบ่ฮู้ตั๋วเลยว่าเฮามีรูปเคารพอยู่ในใจ๋ เฮาคิดว่าเฮาทำดี เฮาคิดว่าเฮาเลือกสิ่งดี เฮาทำงานเฮาก็อยากจะทำดีตี้สุดนะ บางคนก็มีพระในใจ๋ของเขาเป๋นเรื่องความฮัก วิ่งต๋ามความฮัก เฮาก็คิดว่าความฮักก็เป๋นเรื่องตี้ดีนะ พระเจ้าก็สอนเรื่องความฮัก พระเยซูก็สอนเรื่องความฮัก แม่นก่อคะ เฮาคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป๋นสิ่งตี้ดี สิ่งตี้ดีบางอย่างนี่แหละ มันน่ากลัวสำหรับคริสเตียน เพราะมันจะก๋ายเป๋นรูปเคารพ ถ้าบางทีสิ่งตี้เฮาฮักตี้สุด สิ่งตี้เฮาหวงตี้สุด สิ่งนั้นเนี่ยมันมีอำนาจมาก จ๋นเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเฮาเกินกว่าพระเจ้า เกินกว่าตี้เฮาจะหื้อความสำคัญกับพระเจ้า สิ่งนั้นอาจจะเป๋นรูปเคารพในชีวิตของเฮาก็ได้ แล้วเฮาจะสังเกตได้อย่างใด ว่าต๋อนนี้เฮามีใผนั่งอยู่ในใจ๋ของเฮา เฮาจะสังเกตได้อย่างใดว่าต๋อนนี้เฮามีรูปเคารพอื่นหรือเปล่า ตี้อยู่ในใจ๋ของเฮา มีวิธีสังเกตอยู่สองอย่างง่ายๆ จริงๆ มีมากกว่านี้นะคะ มีวิธีสังเกตสองอย่างง่ายๆ แต่ว่าอันนี้อาจจะเป๋นเพียงข้อสังเกตเท่านั้น บ่ใจ้เป๋นก๋านการันตีนะคะ ว่าถ้าเมื่อท่านพบสิ่งใดตี้อยู่ในใจ๋แล้ว สิ่งนั้นจะเป๋นรูปเคารพเลย บ่ใจ้ เป๋นเพียงข้อสังเกตเท่านั้น วิธีตี้หนึ่งตี้จะสังเกตนะคะ ก็คือสังเกตเกี่ยวกับความคิดของเฮา เวลาตี้เฮาอยู่ลำพังเฮาคิดอะหยังบ่อยๆ เวลาตี้เฮาอยู่ลำพังเฮามักนึกถึงเรื่องอะหยังมากตี้สุด อะหยังตี้มันเกาะกุมความคิดของเฮา อะหยังตี้ทำหื้อเฮาหมกมุ่นอยู่ อะหยังตี้ทำหื้อเฮาครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยซ้ำๆ ซ้ำๆ เฮาคิดอะหยังบ่อยตี้สุด อันนั้นอาจจะพัฒนาขึ้นมาเป๋นรูปเคารพในใจ๋ก็ได้ อาจจะมีอำนาจตี้จะควบคุมจิตใจ๋ก็ได้ อย่างตี้บอกไปนะคะ นี่เป๋นวิธีสังเกตเท่านั้นนะ บ่ใจ้เป๋นก๋านการันตีนะคะ เป๋นวิธีสังเกต อย่างแรกคือสังเกตความคิดนะ เฮาคิดถึงอะหยังบ่อยๆ ซ้ำๆ หมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องอะหยัง เฮาจะคิดถึงอะหยังตลอดเวลา อันนั้นอาจจะเป๋นรูปเคารพก็ได้ วิธีตี้สอง สังเกตได้จากก๋านใช้จ่ายของเฮา ดูก๋านใช้จ่ายของเฮาเอง คนตี้บ่ได้ทำบัญชีเนี่ย อันนี้อาจจะยากหน่อย แต่คนตี้ทำบัญชีจะฮู้เลยนะว่าเฮาจะจ่ายกับสิ่งใดมากที่สุด เฮาใช้เงินไปกับอะหยังมาก โดยตี้เฮาควบคุมบ่ได้อะ เฮาแพ้กับเรื่องนั้นตลอด เฮาหมดกับเรื่องนั้นตลอด เฮาเห็น เฮาต้องจ่าย มันควบคุมตั๋วเองบ่ได้ เฮาหมดเงินไปกับอะหยังมากที่สุด บางคนเป๋นเรื่องก๋านลงทุนนะคะ พระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเขาอาจจะเป๋นเรื่องความร่ำรวย เป๋นบางอย่างก็ได้ ความโลภอะหยังต่างๆ ก็ได้ มันก็หาลงทุน ลงทุน สุดท้ายก็โดนโกงนะ พระอะหยังตี้นั่งอยู่ในใจ๋ บางคนเป๋นเรื่องของความฮัก ความสวยความงาม แรงดึงดูด ก็จ่ายเงินกับคลินิกแรงดึงดูด สร้างความมั่นใจ๋หื้อกับตั๋วเอง เสริมความงามต่างๆ แม่นก่อคะ เฮาหมดเงินไปกับอะหยังมากที่สุด สิ่งนั้นอาจจะเป๋นรูปเคารพในชีวิตของเฮาก็ได้ ว่าเฮาจ่ายเงินไปกับสิ่งใด เพราะว่าพระธรรมมัทธิว แม่นก่อคะ ในบทตี้ 6 ข้อตี้ 21 บอกว่าใดคะ ทรัพย์ของท่านอยู่ที่ไหน โอ้ ใจ๋ของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย เฮาใช้ทรัพย์ไปกับอะหยังมาก ใจ๋ของเฮาก็อยู่ตี้นั่นแหละ เฮาหื้อความสำคัญอะหยังมาก เฮาก็จะจ่ายทรัพย์ของเฮา แม่นก่อคะ เพื่อได้สิ่งนั้นมา ทรัพย์อยู่ตี้ไหน ใจ๋ของเฮาก็อยู่ตี้สิ่งนั้นแหละ ก๋านตี้พระเยซูได้สอนเรื่องก๋านถวายจริงๆ บ่ใจ้เป๋นเพื่อประโยชน์ของพระองค์เองนะคะ แต่ก๋านเรื่องของก๋านถวายเนี่ย ก๋านถวายมันเป๋นสัญลักษณ์แสดงหัวใจ๋อะ ตี้เฮาจะมอบหื้อกับพระเจ้า ว่าทรัพย์อยู่ตี้ไหน ใจ๋ก็อยู่ตี้นั่น แม่นก่อคะ ก๋านถวายเป๋นเหมือนก๋านแสดงหัวใจ๋ของเฮา เป๋นสัญลักษณ์แสดงว่าหัวใจ๋ของเฮาตี้มีหื้อกับพระเจ้ามากแค่ไหน เพราะว่าหัวใจ๋ของมนุษย์ส่วนใหญ่จะผูกพันกับทรัพย์นะ เฮาจ่ายทรัพย์เพื่ออะหยัง เพื่ออะหยัง ใจ๋ของเฮาก็อยู่ตี้นั่นต๋ามเปอร์เซ็นต์ตี้เฮาจ่าย แม่นก่อคะ ดังนั้น ทรัพย์อยู่ตี้ไหน ใจ๋ก็อยู่ตี้นั่น สังเกตจากก๋านใช้จ่ายของเฮาดู ว่าเฮาหมดไปกับอะหยังมากที่สุด อันนั้นอาจจะเป๋นรูปเคารพในชีวิตของท่านหรือเปล่านะคะ สิ่งเหล่านี้เป๋นเพียงก๋านสังเกตดูเช็คนะ เป๋นก๋านเช็คดูใจ๋ของเฮาเท่านั้นนะคะ ว่าเฮาเริ่มมีพระอื่นหรือเปล่านะคะ เฮาเริ่มมีสิ่งบางอย่างตี้ขับเคลื่อนชีวิตของเฮาตี้บ่ใจ้พระเจ้าหรือเปล่า ในพระบัญญัติ 10 ประก๋าน ใผท่องได้พ่องคะ พระบัญญัติ 10 ประก๋าน ยังจ๋ำได้อยู่ก่อคะ บ่ต้องเอาทั้ง 10 ก็ได้ เอาสองข้อแรกนะ บัญญัติ 10 ประก๋านเนี่ย สองข้อแรก ข้อตี้ 1 บอกว่าอะไรคะ อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา สอง อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน อะหยังสองข้อนี้ถูกยกเอามาไว้ในต้น ข้อต้นๆ ของ 10 ประก๋าน อย่ามีพระเจ้าอื่นใด อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน อีหยังต้องเอามาอยู่ไว้สองข้อบนเลย ก็เพราะว่าพระบัญญัติข้อตี้เหลือแหมแปดข้อมาจากสองข้อนี้ ถ้าเฮาผิดบัญญัติสองข้อนี้ เฮาก็จะผิดบัญญัติแหมแปดข้อตี้เหลือ อย่างเช่น ถ้าพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเฮาบ่ใจ้พระเจ้า ถ้ามีพระอื่นนั่งในใจ๋ของเฮา ถ้าเป๋นพระแห่งความสำเร็จเนาะ เป๋นพระของความฮักก๋านงาน ความก้าวหน้า ความเจริญรุ่งเรือง แน่นอนว่าเฮาจะผิดบัญญัติข้อตี้ 4 คือก๋านฮักษาวันสะบาโต เฮาจะทุ่มเทชีวิตของเฮาเพื่องาน เพื่อความก้าวหน้า เฮาจะบ่หยุดพักวันสะบาโต แม้มีวันสะบาโต เฮาก็บ่ได้หื้อเกียรติวันสะบาโต เฮาก็จะอู้เถิงเรื่องงาน เพราะเฮาจะกึ๊ดเถิงเรื่องงานตลอดเวลา เฮาจะกึ๊ดว่าอย่างใดวันพูกเฮาจะมีกลยุทธ์อย่างใด เฮาจะนำเสนออย่างใด เฮาจะกึ๊ดเรื่องงานเสมอ เฮาจะบ่ได้หยุดพัก เฮาจะบ่ได้หื้อเกียรติวันสะบาโต งั้นถ้าเฮาบ่มีพระเจ้าผู้นั่งอยู่ในใจ๋ แต่เป๋นพระอื่น ถ้าเป๋นความร่ำรวย เฮาจะผิดบัญญัติข้อตี้ 4 คือก๋านฮักษาวันสะบาโต ถ้าพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ของเฮาบ่ใจ้พระเจ้า บ่ใจ้พระเยโฮวาห์ แต่เป๋นตั๋วเฮาเองล่ะ เฮาเองสำคัญตี้สุด เฮาใหญ่ตี้สุด แน่นอนเฮาจะล้มบัญญัติในข้อตี้ 5 ข้อตี้ 6 เรื่องก๋านเจื้อฟังบิดามารดา หรือก๋านฆ่าคน แม่นก่อคะ เฮาจะบ่สนใจ๋คนอื่นเลย เพราะคนตี้ขับเคลื่อนนั่งบัลลังก์ในใจ๋คือตั๋วเฮาเอง ฉันถูก ฉันเก่ง ฉันดีที่สุด เฮาก็จะบ่หื้อเกียรติใผเลย เฮาก็จะผิดบัญญัติข้ออื่นๆ ในข้อ 5 ข้อ 6 ก๋านหื้อเกียรติ และถ้าพระของเฮาตี้นั่งอยู่ในใจ๋บ่ใจ้พระเจ้า แต่เป๋นเรื่องความสุขทางเพศ แน่นอนเฮาจะผิดบัญญัติข้อหยังคะ ข้อตี้ 7 แม่นก่อคะ ก๋านล่วงประเวณี ถ้าพระของเฮาเป๋นวัตถุ เป๋นทรัพย์สิน เป๋นความต้องก๋านตี้มันบ่สิ้นสุด แน่นอนว่าเฮาจะผิดบัญญัติในข้อตี้ 9 ข้อตี้ 8 ข้อตี้ 10 คือก๋านลักขโมย ก๋านโลภ แม่นก่อคะ ถ้าพระของเฮาเป๋นวัตถุ เฮาควบคุมความต้องก๋านของเฮาบ่ได้ เฮาก็จะผิดบัญญัติไปทั้งหมดอะ แม่นก่อคะ ถ้าเฮาผิดสองข้อนั้น คือมีพระเจ้าอื่น มีรูปเคารพ บัญญัติตี้เหลือก็ล้มเหมือนกั๋น ในข้อแหมแปดข้อตี้เหลือ ดังนั้นพระตี้นั่งอยู่ในใจ๋ ตี้เป๋นอันดับตี้ 1 นั่งอยู่บัลลังก์หัวใจ๋ของเฮาเนี่ยสำคัญ เพราะว่าสิ่งนั้นเป๋นสิ่งตี้จะขับเคลื่อนชีวิตของเฮา เป๋นผู้ตี้จะควบคุมชีวิตของเฮา ดังนั้นในบัญญัติสองข้อแรกจึงบอกเฮาว่าอย่าหื้อมีพระอื่นเลยนอกเหนือจากพระเจ้าพระเยโฮวาห์ อย่ามีพระอื่นใด หื้อพระเจ้าเท่านั้น หื้อพระเยโฮวาห์เท่านั้น ตี้นั่งอยู่ในบัลลังก์หัวใจ๋ของเฮา หื้อหัวใจ๋ของเฮาแก่พระเยซู หื้อแก่พระเจ้าเท่านั้นนะคะ และหมายความว่าก๋านตี้เฮาหื้อพระเจ้านั่งบนบัลลังก์หัวใจ๋ของเฮา เป๋นพระเจ้า เป๋นพระเดียวในหัวใจ๋ของเฮาเนี่ย บ่ได้หมายความว่าเฮาต้องทิ้งทุกอย่างตี้เฮาฮัก ทิ้งทุกอย่างตี้เฮาสนใจ๋ ทิ้งทุกอย่างตี้เฮาหื้อความสำคัญ บ่ใจ้นะคะ สิ่งตี้เฮาฮักตี้สุด สิ่งตี้เฮาหวง สิ่งตี้เฮาหื้อความสำคัญ บ่ได้หมายความว่าเฮาต้องทิ้งมันทั้งหมด เพียงแต่ว่าเฮาปรับฐานะมันใหม่ วางต๋ำแหน่งใหม่หื้อมันถูกต้อง เรียงลำดับใหม่หื้อถูกต้อง บ่ใจ้เอาความสำเร็จขึ้นมาไว้ตี้นึ่ง บ่ใจ้เอาความฮักขึ้นมาไว้ตี้นึ่ง บ่ใจ้เอาความหลงใหล ความปลอดภัย ความมั่นคงเอาไว้ตี้นึ่ง แต่หื้อพระเจ้าเอาไว้ตี้นึ่ง หื้อพระเจ้าเป๋นตี้นึ่ง แล้วท่านก็เรียงลำดับ ปรับฐานะใหม่ สิ่งตี้สำคัญ สิ่งตี้ฮัก สิ่งตี้หวง ก็เรียงลำดับใหม่ แต่เพียงแต่ว่าหื้อพระเจ้าเป๋นตี้นึ่งแห่งหัวใจ๋ของเฮา และชีวิตของเฮาก็จะบ่ผิดทางนะ เมื่อพระเจ้าเป๋นตี้นึ่งในหัวใจ๋ของเฮา เมื่อพระเจ้าเป๋นผู้ขับเคลื่อนในชีวิตของเฮา เฮาชอบเรื่องงาน พระเจ้าก็จะทรงนำหื้อสติปัญญานะ ในเรื่องงาน ถ้าเฮาหื้อความสำคัญเกี่ยวกับความฮัก วิ่งต๋ามความฮัก ถ้าเฮาหื้อพระเจ้าไว้ตี้นึ่ง พระเจ้าจะสำแดงความฮักตี้ถูกต้องแก่เฮา บางทีเฮาบ่ต้องวิ่งต๋ามก็ได้ แต่เฮาสำแดงความฮักแล้ว ความฮักนั้นจะวิ่งต๋ามเฮาเองนะ หื้อพระเจ้าเป๋นตี้นึ่ง แล้วทุกอย่างจะถูกนำไปอย่างถูกทางถูกต้องนะคะ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะ ตี้จะเรียงลำดับความสำคัญใหม่ ตรวจเช็คสภาพจิตใจ๋วิญญาณของท่านว่า วันนี้ท่านหื้ออะหยังเป๋นตี้นึ่งในชีวิตของท่าน ท่านหื้อความสำคัญอะหยังสูงสุดในชีวิตของท่าน ถ้าบ่ใจ้พระเจ้า ปรับลำดับใหม่ เรียงลำดับใหม่หื้อถูกต้องนะคะ วันนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ